สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับ เราอีกนะคะ วันนี้เรามาดูตอนนี้ เราได้เอาดินมา ที่เคลียร์พื้นที่นะคะ เราจะ ต่อเติม บ้านให้กับ น้องช้างกันนะคะ เจ้าของช่องเราก็ ยืนอยู่ข้างๆรถดำนี้นะคะ ก็ เราจะ เอาดินลงก่อนนะคะ วันนี้เราเอาดินลงก่อนนะคะ ตอกแตกก็นิ่งอยู่นะคะ ตาก็ก้นกล้วยอยู่นะคะ ไม่กลัวรถเลยนะคะ ไม่ตกใจรถเลย ตอกแตกเอ้ยเพิ่งชมเมื่อกี้เองนะคะนี่รถก็ไปแล้วนะคะ เราก็จะเตรียม พื้นที่ก่อนนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นหลุมนะคะ เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ เราจะเอาดินเข้าก่อนนะคะ เข้าให้ แบบ ยังไงล่ะ ตรงนี้ถ้าไม่เอาดินลงนะคะ ก็น้ำก็จะขัง ช้างก็อยู่ไม่ได้แล้วเราก็จะเอาตรงนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็จะทำเทิบมาฝั่งนี้นะคะ เป็น ต่อจากบ้าน ช้างตรงนี้มาฝั่งนี้แล้วก็ ฝั่งตรงที่เรากางสแลนไว้ด้วยนะคะ เราจะต่อเติมไปฝั่งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เติมฝั่งนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ รถก็มาเคลียร์พื้นที่นะคะ เคลียร์พื้นที่ก่อน ที่เราจะ ต่อเติมนะคะ เราต้องเคลียร์พื้นที่ให้ เข้ากันให้ ตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อให้มันราบให้มันเรียบก่อนนะคะ เตนะเตือนไอ้มามวยรถ เตะ มองไปตัวเสร็จอลวง เสร็จอลวง ลากไม้เยอะนะคะ ลากไม้เยอะ รถก็จะเป็นรถในหมู่บ้านของเรานะคะ คันหนึ่งก็จะ เป็น200คะแนนนะคะ รวมค่าไถด้วยนะคะ เราก็จะเอา ให้มันสูงกว่าตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวพอโดนน้ำโดนอะไรไปช้าง น้องที่ แม่แบงก์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะให้แม่แบงก์อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็เหยียบไปเหยียบมาก็จะต่ำเหมือนเดิมนะคะ เราต้องเอาสูง สูงกว่าตรงที่เก่านิดนึงนะคะ พอเวลาช้างมาอยู่ก็เหยียบไปก็ ดินก็จะเสมอกับ ที่เก่าเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ เอาดินลงก่อนนะคะ วันนี้ เราก็จะเก็บ สะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเก็บสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเราก็จะ เป็น เหล็กนะคะ เป็นเสานะคะ เสาแล้วก็เหล็กนะคะ เราจะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ คะแนนที่คุณแม่ช่วยสนับสนุนอาหารให้กับน้องช้างนะคะ แม่แบงค์พี่วันดีน้องต๊อกแต๊ก พี่น้ำหวานนะคะ เราก็จะเก็บสะสมส่วนที่เราแบ่งไปจ่าย ซื้ออาหารมาให้น้องแบงค์นะคะ ให้แม่แบงค์กับ ลูกๆนะคะ ก็เหลือนั่นเราก็จะเก็บไว้นะคะ เราก็ได้เงินนั้นหมุนแบ่งไว้หมุนซื้ออาหารไว้ขาย ต่อนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะแบ่งเก็บไว้นะคะ เพื่อจะได้มีบ้านให้กับ แม่แบงค์เข้ามาอยู่นะคะ จะได้มีบ้านมีร่มนะคะ กันแดดกันฝนนะคะ เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ฝาก ทุกท่านสนับสนุนอาหารให้กับช่องน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ช้างก็อิ่มด้วยนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ ช้างก็จะได้มีร่มมี บ้านนะคะ ให้แม่แบงค์อยู่นะคะ เราจะเอาแม่แบงค์เข้ามาอยู่ก็ ต้องมีร่มมีบ้านนะคะ เพราะว่าในนี้ถ้าอยู่2-3เชือกก็อยู่ไม่ได้นะคะ พันกัน เพราะว่าอยู่คนละหลักนะคะ แต่ก่อนแม่แบงค์อยู่ยังไม่หย่านม กับต๊อกแต๊ก ก็จะผูกชิดกันได้นะคะ ตอนนี้ก็หย่านมแล้วก็จะให้อยู่ ข้างๆกันนะคะ อยู่ข้างนอกตรงนี้นะคะ เราจะต่อเติมไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกคะแนนนะคะ ที่สนับสนุนอาหารให้กับน้องช้างนะคะ น้องก็ได้กินอิ่มแล้วก็แถมเรา จะต่อเติม บ้านให้กับน้องช้างได้อยู่ ได้ร่มอยู่ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ วันนี้คุณยายก็ถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะว่า เราสร้างจริงนะคะ เราไม่ได้ ว่ามีคะแนนแล้วเราไม่ทำอะไรเลย เรามีคะแนนนิดๆหน่อยๆเราก็ทยอยทำไปเรื่อยๆนะคะ ช้างก็ได้อิ่มด้วยได้กิน ได้กินได้อิ่มด้วยนะคะ แล้วก็จะมีบ้านให้กับแม่แบงค์ให้กับน้องช้างได้อยู่ด้วยนะคะ เวลาแดดเวลาฝนนะคะ โอ้กินอะไรเนี่ย โอ้กินดินดูนะคะ ไม่กลัวรถเลยนะคะ จะขึ้นรถ ขี่จะขับรถเองแล้วนะคะต๊อกแต๊กจะขับรถเองแล้ว ขับรถเองเกรด ทำบ้านให้แม่อยู่เลยบ่ลูก ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ขอ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะรถก็ยังเข้ามา อยู่นะคะ ก็จะเอาประมาณ 5-6 คันประมาณนี้นะคะ รอดูก่อนนะคะ ตอนแรกว่าจะเอาถึง10 คันนะคะ แต่ก็10 รถนะคะ แต่ว่ารอดูก่อนนะคะว่า ถ้าสูงเกินไปน้ำก็จะไหลไปเข้าบ้านฝั่งนู้นนะคะ เราเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะถ้าไม่นั้นก็เอาแค่ 5-6 รถก่อนนะคะ เราก็จะทยอยเติมไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ